สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูเด็ดของกุ๊กกิ๊กค่ะ จากฝีมือการถ่ายทำของนายกุ๊กกิ๊ก กับข้าวหมูหมู โดยมีส่วนผสมเนื้อหมูครึ่งกิโลกรัมซีอิ๊วขาวนะคะ1ถ้วยตวง พริกไทย กระเทียมสับ จากนั้นคลุกเคล้าและนะคะหมักไว้ประมาณ 10 นาทีนำกระทะตั้งเตาใส่น้ำมันค่ะ หลังครบ 10 นาทีแล้วนำหมูที่หมักนะ ลงกระทะทอดค่ะ แต่กับข้าวหมูหมูของนายกุ๊กกิ๊กจะไม่ใช้ทอดนะคะ เป็นเพียงแค่ผัดเท่านั้น ผัดให้แห้ง ให้มีน้ำขลุกขลิก แล้วก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ สุกคากระทะเลยค่ะ กุ๊กกิ๊กบอกไปต่อไม่รอและ หิวอย่างมากมายสำหรับคลิปนี้นะคะ
หมูทอดกุ๊กกิ๊ก
ขอฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย และอย่าลืมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะในการรับชม